เดี๋ยวช่วงนี้ไปติดตามกันต่อเจ้าคุณผู้ชมในเรื่องของหมอกควันฝุ่นควันไฟป่ากันพ่อง รู้ทันสู้ฝุ่นควันไฟป่าเจ้า ในช่วงของรู้ทันสู้ฝุ่นควันไฟป่านะเจ้าคุณผู้ชมแน่นอนว่าเฮาต้องมาเตรียมตัวเฮาต้องมารู้ฮือเท่าทันกันก่อนจะได้ช่วยกันป้องกันยังจังหวัดเจียงใหม่ตอนนี้เปิ่นฮื้อทางชุมชนนะเจ้าคุณผู้ชมมีการจัดทำแผนไฟป่าเพื่อแก้ไขปัญหาและก็ร่วมกันพร้อมกับมีการตั้งเป้าเอาไว้ในเรื่องของฮอตสปอตจะต้องมีการลดลงร้อยละ25จากปีที่ผ่านมาเจ้า นายรัฐพล นราธิศรรองผู้ว่าราชการจังหวัดเจียงใหม่เปิดให้ข้อมูลจีอี้นะเจ้าคุณผู้ชมบอกว่าในเรื่องของการบริหารจัดการไฟป่าและฝุ่นละอองขนาดเล็กในปีนี้จังหวัดเจียงใหม่เปิ่นจะเน้นให้ชุมชนมีส่วนร่วมเจ้าเพื่อควบคุมพื้นที่บ่ให้เกิดไฟป่าโดยจะได้มีการจัดทำแผนบริหารภายในชุมชนการบริหารจัดการเชื้อเพลิงมีหมู่บ้านเนี่ยกว่า400แห่งตีได้จัดทำแผนแบบอี้ขึ้นมาแล้วนะเจ้ารวมถึงมีเครือข่ายอาสาสมัครดับไฟป่าตีลงทะเบียนกว่าแห่ง 20,000 รายนอกจากนี้ยังมีการจัดงบประมาณสนับสนุนจากหลายภาคส่วนเพื่อที่จะนำมาใจในการลาดตระเวนการทำแนวป้องกันไฟป่ามาตรการชิงเก็บและก็เป็นหลักประกันให้อาสาสมัครดับไฟป่าได้นะเจ้า
ด้านนายเจริญฤทธิ์สงวนสัตย์ผู้ว่าราชการจังหวัดเจียงใหม่ก็เผยว่าสำหรับเป้าหมายในปีนี้แต่ละพื้นที่ฮอตสปอตจะต้องลดลงจากปีที่แล้วร้อยละ25นะเจ้าแล้วก็ในส่วนของการประกาศเคอร์ฟิวห้ามเผานั้นในปีนี้จะยังบอกประกาศนะเจ้าแต่จะใช้เทคนิคกลยุทธ์ที่ว่าจะให้เจ้าบ้านได้ทำตามแผนการบริหารจัดการเชื้อเพลิงที่ชุมชนได้วางแผนไว้ก่อนแต่ในกรณีที่มีความจำเป็นก็จะพิจารณาตามสถานการณ์ต่อไปนะเจ้า
ในกรณีที่มีความจำเป็นอย่างไรก็จะมีการหารือซึ่งกันและกันนะครับ เพราะว่า เราตกลงกันไว้แล้วว่าเราจะทำงานด้วยกัน นะทุกอย่างก็ต้องการจะตัดสินใจอะไรออกมาสักอย่างหนึ่งเนี่ยก็ต้องเป็นความเห็นพ้องต้องกันนะครับ
เจ้าทางด้านของท่านผู้ว่าเองเปิ่นบอกแหมน้อยหนึ่งตัวนะเจ้าบอกว่าเรื่องตีน่าเป็นห่วงคือในเรื่องของสภาพอากาศเพราะว่าเป็นปัจจัยตีบ่สามารถควบคุมได้แต่จะได้ก็ตามก็จะพยายามให้ข้อมูลในเรื่องของภูมิอากาศมาบริหารจัดการไฟป่าให้ดีที่สุดส่วนที่จะมีการเปิดรับสิ่งของบริจาคช่วยเหลือไฟป่าเป็นแนวทางที่ภาคประชาชนได้เสนอเข้ามาเจ้าก็ถือว่าเป็นการทำงานร่วมกันระหว่างภาคประชาชนและก็ภาครัฐตัวนะเจ้า ปี๋นี้เฮาก็ตื่นตั๋วกั๋นเร็วเหมือนกั๋นเจ้า
แม่นเจ้า
เนาะป้องกั๋นกั๋นไว้ก่อน
ใน ส่วนของเฮา เจ้า ตางด้านสื่อมวลชนก็จ้วยรณรงค์กู้ตาง
เจ้า
นะเจ้า สนับสนุนตึงกลุ่มจาวบ้านเนาะ สนับสนุนตึงกลุ่มภาคประชาชน
เจ้า
แล้วก็ภาครัฐตวย
เจ้า
นะเจ้า
มาตรการต่างๆ ตี้ทางภาครัฐได้ออกมาถือว่ายอดเยี่ยมนะเจ้าคุณผู้ชม บ่ว่าจะเป๋นก๋านชิงเก็บ เป๋นก๋านไปเก็บใบไม้แห้งเศษอะหยังต่างๆ เจ้า เอามาใช้ประโยชน์ เอาไปขายไปสร้างรายได้ได้ก่อน ก่อนตี้จะเอาละไว้หั้นแล้วก็เป๋นเชื้อเพลิงตวย ก็ถือว่าเป๋นมาตรการต่างๆ ตี้เฮาร่วมด้วยช่วยกั๋นได้ ฝุ่นละอองขนาดเล็กก็มาช่วงนี้ ใส่หน้ากากได้ตึงกู้เลยนะเจ้า
เจ้า
ได้ตึงโควิด-19 ได้ตึงหมอกควันไฟป่าแหม
มันเป๋นข้อดีเนาะเจ้า เป๋นข้อดีตี้ซื้อหน้ากากมาแล้วใจ๊คุ้ม
เตื้อเดียว
แต่ก็บ่ดีสักอย่างนะเจ้าตี้สำคัญเฮาจ้วยกั๋นนะเจ้า
เจ้า
แล้วก็ใจ๊มาตรก๋านอย่างตี้รัฐเปิ้นบอกว่า ต๋อนนี้รัฐก็ฟังเสียงประชาชนตวยประชาชนก็ฟังเสียงรัฐมา
เจ้า
ฮ่วมไม้ฮ่วมมือกั๋นจะเป๋นอย่างใด เดี๋ยวเฮาถ้าติดต๋ามกั๋นต่อไปสำหรับมาตรก๋านต่างๆ ตี้ภาครัฐกับภาคประชาชนได้หื้อความฮ่วมไม้ฮ่วมมือกั๋นเป๋นอย่างดีนะเจ้า